สวัสดีครับพี่น้อง อี พี นี้สิพามาจูดบั้งไฟตะไลครับผม ขนาดหกหุนสิบห้าเซนครับ สามบั้งครับผม ครับกับบรรยากาศ
บรรยากาศเนาะ
คูคลองครับผม
คูคลองหนองหานบ้านเฮา คูคลองอันนี้บ่แม่นหนองหานพี่น้องน้องร้องกระทุ่ม ร้องกระทุ่มพี่น้อง น้ำก็ไหล ร้องกระทุ่มก็เชื่อมต่อมาจากอ่าลำนางรองพี่น้องเนาะ เป็นจังไรเนาะเซียนตองมื้อนี้
จักบ่ฮู้ว่าสิคือบ่เนี่ย
เทศบังตะไล
เฮ็ดมือสูตรใหม่ครับผมขัวเอง
ก็ขอ ให้ไปได้สวยงามเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอให้ขึ้นสูงสูงเกลียวดีองศาดีสปีดดี สามสองหนึ่ง ไป เกลียวดีองศาดีสปีดดีสามสองหนึ่งไป ไปแล้วพี่น้องโอ้ยบุญ บุญ คัก ไปอาดลาด
โอ้ย
สุดยอดเลยทีเดียว
สุดยอดพี่น้อง
ลงแล้ว
โอ้กงเบาครับเด้อ
สุดยอด
ยูขึ้นงาม
แต่นะเซียนต้องคักนะ
นี่ครับ บั้งที่สองครับผม
เกี่ยวดี องศาดีสปีดดีเป็นบั้ง ขนาด
หกหุน
หกหุน
สิบห้าเซนครับ
สิบห้าเซน บั้งไฟตะไลเซียนตรง ก็ค่อยไปเลยสวยงามเกี่ยวดีองศาดีสปีดดี สามสอง หนึ่งไป ไปแล้วพี่น้อง สุดยอดโอ้้สุดจัดพูน
โอ เอ้า
เรียบร้อยครับ สุดยอดเลยทีเดียว
สุดยอดเลยพี่น้อง
บ้างที่สามเนาะพี่น้องเนาะ
นี่ครับบั้งที่สาม เส้นสองมีคลิปสอนเฮ็ดอยู่เด้อครับ ตะไลหกหุนครับผม สิบห้าเส้นเนาะมีคลิปสอนเฮ็ดอยู่ครับ
บัง บังตะไลหกขุนสิบห้าเส้นของเซียนสอง
ไป ไปย้อนเบิ่งกันได้เด้อครับ อ่ะ
ขอให้ไปได้สวยงามคือบังมาหันเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยขึ้นสูงเกลียวดีองศาดีสปีดดี สาม สอง หนึ่ง ไป ไปเลยสวยงาม ไปแล้วพี่น้อง
โอ
สุดคักพี่น้องเลย
้
โอ้ยพูดละ ไปต่ออีกพี่น้อง โอ้ยสุดยอดเลยทีเดียว
โอ้แสบตาควัน <laughs> โอ
สวยงามเลย้ทีเดียวพี่น้อง
ถือว่าสุดยอดครับผม ประสบผลสำเร็จบั้งตะไลหกหุนสิบห้าเส้นของเซียนตองครับ เนาะ มีคลิปสอนเฮ็ดอยู่ครับผม อี พี นี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการ เฮ็ดคลิปของเซียนตองต่อไปเด้อครับผมก็จบคลิปไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม